เดี๋ยวกันคุยเอ๊มันก็พิเวนตันคิดจะเล่นมันเที่ยวมันสั้นมันย็ดแป้งคุยส่งรถฝั่งใต้ไอ้เที่ยไอ้สั้นไอ้ย็ดแป้งรถดีโต้เท่าไหร่ฮะหญิงห้าเ <laughs> ไร้อะหนะ้าหมื่น